สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับงานซ่อมบำรุงดูแลรักษา เครื่องยนต์นะครับวันนี้ มีคลิป Toyota นะล้วนๆเลยสามคันนะครับ มี Vigo มาสองคันนะ Vigo ดี โฟร์ ดี คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี นะเครื่องยนต์ สามพัน นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่ง นะครับงานซ่อมบำรุง เครื่องยนต์เหมือนกันคันนั้น เครื่องยนต์ น่าจะ หนึ่ง เค ดี ใช่ครับคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี นะฮะ สามพัน เหมือนกัน หนึ่ง เค ดี สอง นี่เราเห็นเป็นสี่ประตูนะ อ่ะ ให้ดูให้ชัดคันนี้เป็น สอง เค ดี นะฮะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับอ่ะคันนี้สรุปเป็น สอง เค ดี นะฮะส่วนอีกคัน Toyota Fortuner ที่แขวนอยู่ นะบนนั้นก็ หนึ่ง เค ดี นะครับ มีอาการไฟโชว์นะวิ่งอื่นวิ่งไม่ออกนะ คันนั้นนะแต่ว่างานซ่อมบำรุงใกล้เคียงกันเลยนะทั้งสามคันนะครับไปดูนะคันแรก อ่าคันแรกของคันนี้นะคือ หัวฉีดตันนะครับหัวฉีดตันนะฮะ เช็คเบื้องต้นแล้วนะ คันนี้ต้องล้างท่อร่วมไอดีนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนป้ายหัวฉีดนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่านะแต่คันนี้นะฮะแจ็คพอตนิดนึงนะครับคือ ขณะที่เรากดนะแยกปั๊มน้ำมันออกมาดูนะฮะเจอ คราบนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดู ทั้งสามคันนะก่อนจะไปดูน้ำมันนะทั้งสามคันนะครับคันแรกผมทำหัวฉีดให้แล้วนะครับเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะฮะ นี่นะครับ อันนี้คันที่สอง คือ อ่า Vigo นะฮะ คันนี้หัวฉีดเวลาเร่งเครื่องยนต์มาหนักเลยเคกักกักกักเลยคันนี้ เอฟ ซี ซื้อรถมือสองมานะมาซ่อมบำรุงนะครับ ส่วน Toyota Fortuner คันนี้ ไฟโชว์วิ่งอื่นวิ่งออกเจอหัวฉีดสูบที่สี่มีปัญหานะครับดูค่าสดนะฮะ ถึงรู้นะแต่ก็ ต้องนำออกมา test นะครับตวงน้ำมันนะแต่ทั้งสามคันนะมีอยู่สองคันที่เราล้างถังน้ำมันนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะที่เป็นปัญหาในช่วงนี้เยอะแยะเหลือเกินนะครับ นี่มีห้องแลบนะเรามีห้องแลบทดลองนะครับ เนี่ยเราให้ทีมงานเราเท น้ำมันออกมานะ ล้นไหม เหมือนจะล้นเลย อ่ะ ให้ดูนะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมครับ โหคราบของอะไรเนี่ยขี้โคลนคราบ ตะกันคราบน้ำมัน ที่มันสกปรกนะฮะเห็นไหมฮะรอยอยู่เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดนะครับถ้ามองผ่านกล้องอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อ่ะสรุปคันนี้ต้อง ทำการนะครับล้างถังน้ำมันนะชัดเจนที่สุดคือเปลี่ยนกรองโซล่า สามเดี๋ยวเราจะถอด เอส ซี วี วาล์วออกมาดูนะถ้าสกปรกมากก็จะแนะนำ เอฟ ซี เรานะเปลี่ยนหรือว่าเอาเอามาต้มนะเอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ อ่าสำหรับคันนี้นะหัวฉีดด้วยนะครับชัดเจนนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะ คันนี้ เอฟ ซี โทรมาสอบถามนะครับจะนำรถเข้ามาซ่อมบำรุงนะฮะ คือแกไปซื้อรถอ่ามือสองมานะฮะ ก่อนจะนำไปใช้จริงนะก็เลย อยากจะนำรถคันนี้นะฮะมาซ่อมบำรุงนะครับคันนี้ เครื่องยนต์สตาร์ทอืดติดยากนะครับหนึ่งเลยมีแบตเตอรี่หนึ่งลูกนะครับ แบตเตอรี่ที่ใส่มานะลูกเล็กอ่าประมาณหกสิบแอมป์นะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะฮะแต่ว่าไม่รองรับในรถรุ่นกระบะนะฮะรถกระบะต้องใช้ เจ็ดสิบแอมป์ขึ้นไปนะครับอันนี้ลูกเล็กนิดเดียวเหมาะสำหรับรถเก๋งนะอันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็คันนี้ นะมือกล้องพร้อมนะไฟพร้อมถ่ายนะดู คันนี้เราต้องแกะสายพาน timing ออกมานะเพื่อเช็คสภาพสายพาน timing นะสายพาน timing เก่านะฮะ เคยเปลี่ยนมาแล้วล่ะนะแต่ว่าสภาพมันเก่าสองมีการรั่วนะครับของเอ ซีล เพลา ราวลิ้นตรงนี้นะครับต้องเปลี่ยนนะฮะเห็นไหมครับมองมองเข้าไปลึกๆจะเห็นคราบเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะครับ นะ อันนี้ชัดเจนต้องเปลี่ยนนะครับ ทีมงานบอกฟรีปั๊มไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเช็คเติมน้ำยาฟรีปั๊มให้นะเติมได้นะครับรุ่นนี้ประหยัดตังค์ไปนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ซีล โอ้โหรั่ว หมดเลย ด้านหลังสูบสี่เยิ้มไปหมดเลยนะครับ นะ ชัดเจนนะครับถอดท่อร่วมไอดีออกมานี่ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะสำหรับท่อร่วมไอดีนะครับ คันนี้ หัวฉีดนะครับสตาร์ทขึ้นมามีลากยาวลากยาวเกิดจากแบตเตอรี่นะฮะ ลูกเล็กไป สองนะครับ ไอหัวฉีดนี่เคกนะครับเวลาเร่งปล่อยคันเร่งนี่ดังดังมากเลยเสียงไม่เพราะนะอันนี้เกี่ยวกับหัวฉีดนะฮะหัวฉีดเป็นปัญหาเดี๋ยวเรา test ตวงน้ำมันให้ ถ้าน้ำมันใช้ได้ก็จะปรับระยะให้นะแต่ถ้าปลายหัวฉีดตันนะ ก็ต้องได้เปลี่ยนนะฮะอันนี้ชัดเจนนะฮะแล้วสามดูระบบน้ำครับดู ระบบน้ำของคันนี้ ถังพักน้ำตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับมองไม่เห็นแล้วนะว่าน้ำขาดไม่ขาดนี้อันตรายมากนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนถังพักน้ำแล้วก็เปลี่ยนหล่อเย็นให้ใหม่นะครับ สำหรับคันนี้นะ อ่ะคันนี้จัดจัดระบบน้ำด้วยนะครับสาม เอฟ ซี เพิ่งโทรมาแจ้งเมื่อกี้นี้ครับคือระบบช่วงล่างนะครับ ให้เช็คเบรกให้ด้วยเพราะว่าเบรกเขาบอกเบรกไม่อยู่นะเบรกมีการ คล้ายๆแบบลื่นนะอาจจะเป็นพวกจานเบรกนะครับต้องเจียร์หรือว่าผ้าเบรก ถ้าใช้เกรดไม่ดีเกรดไม่ดีนะเป็นปัญหาแน่นอนแนะนำเปลี่ยนของดีๆหน่อยนะเพราะชีวิตเราฝากไว้กับเบรก เบรกไม่อยู่ก็ชนท้ายเลยนะครับโอเคนะคันนี้งานซ่อมบำรุง Toyota Vigo นะครับ Fortuner คันนี้นะครับ ติดโค้ดนะครับเกี่ยวกับ เซนอยใต้ท่อร่วมไอดีนะฮะอันนี้ต้องเปลี่ยนแบ็กกัมเซนอย ใต้ท่อร่วมไอดีหนึ่งตัวนะครับแล้วก็หัวฉีดนั้น ต้อง test ตวงน้ำมันให้ใหม่นะครับเพราะว่าน้ำมันสกปรกมาก นะ ทำจริงจบจริงซ่อมจริงนะครับ คันนี้ Fortuner เราดูดน้ำมันเก็บก่อนนะครับบางส่วน ขอดูไส้กรอง กับ นั่นแหละยกมาทั้งถาดเลย ขอดูหน่อย นี่คันคันเมื่อกี้ Vigo อีกคันหนึ่งว่าว่ามีคราบตรงนี้เยอะนะฮะคันนี้หนักกว่าอีกนะฮะสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับดูกรองโซล่า เอฟ ซี บอกว่าเพิ่งเข้าศูนย์บริการนะครับเปลี่ยนกรองโซล่ามานะฮะ อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะเราแค่ฟังนะครับแต่ให้ดูภาพประกอบเอาแล้วกันนะครับ กรองโซล่าโคตรสกปรกนะฮะ ดูน้ำมัน อย่างเยอะนะ คราบตะกันที่ติดอยู่ใน ทีมงานเราให้ดูนะ เมื่อวานนี้ ทำไปหนึ่งคลิปนะตรงนี้โคตรสกปรกเลย เนี่ยอันนี้จะเป็น กอง น้ำมันเหมือนกันนะแต่เป็นกองหยาบนะครับอันนี้ก็เรียกกองละเอียด นี่ตัวนี้ก่อนเข้าไปหัวฉีดนะครับ อ่า งานซ่อมบำรุงก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับตระกูล Toyota นะสามคันเลยนะครับวันนี้ อ่ะอีกคันกำลังยกถังน้ำมันนะฮะส่วนคันนี้ timing เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะส่วนตัวดันเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ปลายหัวฉีดนะครับคันนี้หัวฉีดตันนะครับยกที่ยี่สิบกว่านะทำให้หัวฉีดเป็นเคกนะครับ Fortuner นะรอหัวฉีดรอหัวฉีดอย่างเดียวนะครับสำหรับคันนี้ อีกแล้ว สามคันเปลี่ยน เอส ซี วี valve นะ เอส ซี วี valve นั้นสามคันนี้เป็นตัวสั้นหมดเลยตัวสั้นแบบไหนนะครับ คือของเดิมเขาจะเป็นตัวสั้นแบบนี้นะฮะ แล้วซื้อมาเป็นตัวยาวนะฮะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นปั๊มตั้งแต่ปีแรกๆมาเขาจะเป็นแบบนี้ต้องมี อ่าอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมมาแล้วก็หัว copper ตัวนี้นะฮะใส่เข้าไปนะครับถ้าเราใส่เข้าไป มันจะใส่ไม่ได้นะครับต้องมีสองตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ มาไม่ทันทีมงานเลือกมาแล้วนะครับ น้ำมันบอกสกปรกมากเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้เขาบอกว่า เป็นจุดที่เขาล้างกองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ มีเศษนะครับคล้ายๆเมือกนะครับ อ่ารู้เรื่องนะมันสกปรกมากนะครับสำหรับน้ำมัน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวใส่กองไปก็ล้างถังให้เขาด้วยนะ รู้เรื่อง อ่าคันนี้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผม นี่น้ำมันเครื่องที่เราใช้นะ ก็จะเป็นโททาวนะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ อันนี้ เกรด ซี ไอ โฟร์ นะใช้ได้ถึง เจ็ดพัน นะครับถึง หนึ่งหมื่น กิโลนะ น้ำมันดีครับแนะนำใช้นะครับผม คันนี้ก็จะเติมประมาณ เจ็ดลิตรนะฮะ เหมาะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะ ดีเซลทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับผม ส่วนคันนี้นะฮะก็กำลังใส่หัวฉีดนะครับ ลงไปแล้วนะฮะ ก็น็อตทุกตัวนะฮะขันแน่นแล้วนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับ แน่นทุกตัวแล้วนะครับก็ รอการประกอบอย่างเดียวนะฮะ พวกฝาวาล์วนะพวกชุดซีลคันนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เพราะมีการรั่วซึมมานะครับ ท่อร่วมไอดีล้างนะฮะทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ นะคันนี้ก็ แยกน้ำมันมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไปบิดสตาร์ทเครื่องยนต์ด้านในนะครับ เวลาสตาร์ทครั้งแรกนะผมแนะนำให้ทำการแบบว่าแท็กแท็กเครื่องก่อน อย่างนี้ก่อน นะ อย่าเพิ่งบิดสตาร์ทยาวนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า ด้านในเครื่องยนต์นะมีอะไร เข้าไปตกค้างหรือเปล่านะครับป้องกันไว้นะโดยการแท็กเครื่องยนต์นิดนึงทำจึ๊กสตาร์ทตึ๊กแล้วปล่อยนะครับ อันนี้ล้างถังน้ำมันก็ต้องสตาร์ทยาวนิดนึงนะครับเพราะว่ากว่าน้ำมันจะเดินทางมาถึงนะครับ ติดขึ้นมาแล้วก็อย่าเพิ่งเร่งนะครับ อย่าเพิ่งรีบเร่งนะฮะ ปล่อยให้เครื่องยนต์เขาเดิน run ไปเองนะเผื่ออุบัติเหตุอะไรจะได้ดับเครื่องยนต์ทันนะไม่ใช่สตาร์ทปุ่มเร่งปั๊บเนี่ยพังนะครับ สึกหรอลดการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้ไปดูด้านนอกเนาะผมฟังเสียงแล้วเพราะเลย โอ้ยนิ่มเลยนะครับ บางคันนะฮะใส่ไปแล้วมีเสียงเคกนะฮะ ใส่อะไรรู้ไหมแล้วมีเสียงเคก คือ เอส ซี วี valve นะมันมีตูดสั้นกับตูดยาวอย่างที่บอกนะอย่างคันนี้เปลี่ยนเป็นตูดยาวนะครับ แล้วก็ใส่หัว copper ใส่อะแดปเตอร์เพิ่มนะครับคือ ถ้าสตาร์ทขึ้นมาแล้วเคกสั่นเขย่านะครับ แนะนำนะครับให้ทำการ supply หรือ learning ปั๊มนะครับ มี เอฟ ซี บางท่านถามมา supply ปั๊มคืออะไรก็คือการ learning หรือการเรียนรู้นะครับ ของปั๊มนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ คันนี้นิ่งแล้วนะเหลืออย่างเดียวเอาวิ่งทดสอบนะครับ เดี๋ยวไปลองกันนะสำหรับคันนี้ run ไว้ให้อุณหภูมิความร้อนเครื่องยนต์ขึ้นก่อนนิดนึงนะครับ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรู้ไหมครับคันนี้คือ คันนี้แหวนรองหัวฉีดมันรั่วนะครับ พอมันรั่วปุ๊บ น้ำมันที่เปลี่ยนถ่ายมานะมันมันเกิดการเผาไหม้จากความร้อนนะครับเราทำให้น้ำมันเครื่องมันเสื่อมคุณภาพนะฮะ เราเลย ต้องเปลี่ยนนะครับน้ำมันเครื่องนะ Fortuner นะฮะ ท่อร่วมไอดีดำนะหรือต้องรื้อมาล้างความสะอาดนะครับ อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลเอาออกมาเลยนะคันนี้บอกเพิ่งไปล้าง ท่อร่วมไอดีมานะครับระวังไอ้ปะเก็นขาดระวังปะเก็นขาด เดี๋ยวเราลื้อมาล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะครับแล้วก็ดู ลิ้นปิดเปิดด้วยนะครับมีปัญหาหรือไม่นะครับ ก็คันนี้รอหัวฉีดแล้วก็ล้างท่อร่วมไอดีก็จบแล้วนะครับอย่างอื่นเราทำมาหมดแล้วนะ เอ ซี วาล์ว เปลี่ยนนะครับแล้วก็ไอ้ ถังน้ำมันล้างนะครับเหลือหัวฉีดนะครับหัวฉีดเดี๋ยวผมทำให้นะ งานซ่อมนะครับ Toyota Vigo แล้วก็ อ่า Fortuner นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี กับ 2kd นะวันนี้ สามคันงานหัวฉีดเหมือนกันหมดเลยนะซ่อมบำรุงเหมือนกันหมดเลยนะ มีคันนี้ไม่ได้ยกถังน้ำมัน มีคันนั้นไม่ได้ยกถังน้ำมัน Fortuner ยกแล้วก็ Vigo คันนี้ยกถังน้ำมันนะเพราะว่าสกปรกมากนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะจบคลิปคันนี้นะเดี๋ยวจะไปวิ่งทดสอบก่อนนะครับ ก่อนจะส่งงาน เอฟ ซี ของเรานะครับ ส่วน เอฟ ซี ของเรานะครับทำการ service ไม่ต้องห่วงนะเราใช้ คอมนะครับหรือว่าเครื่องสแกนนะครับเข้ามาทำการ learning ให้เลยนะครับ ไม่ต้อง กลัวนะครับ learning ให้ทุกครั้งนะเวลาเราเปลี่ยน เอส ซี วี valve นะอย่างเมื่อตอนบ่ายมาคันนึงนะ Fortuner นะครับมาจากอ่อนนุชนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เอส ซี วี valve เสร็จแล้วก็ทำการ learning ให้เรียบร้อยถึงจะไม่มีเสียงเคกเสียงอะไรก็ช่างนะครับแต่เราก็ทำให้นะครับ เครื่องมือมีอยู่แล้วนะครับ ทำตามขั้นตอนไปนะครับ คอมพิว ยืนยันนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น ก็ลองบิดสตาร์ทดู เริ่ม เดี๋ยวคันนี้นะฮะหลังจาก สะพายปั๊มเรียบร้อยนะฮะก็จะออกไปวิ่งทดสอบแล้วครับผม คันนี้นะออกมาวิ่งทดสอบครับ Supply ปั๊มเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะวิ่งยาวๆดูสัก หนึ่งรอบนะครับมีไฟเด้งไฟโชว์ไหมไฟน้ำมันโชว์อยู่แล้วนะครับอันนี้ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ไปเติมเองนะครับ ขอ ขอวิ่งสัก สิบยี่สิบ โลไม่มีไฟเด้งไฟโชว์นะครับคันนี้ก็ พร้อมส่งงานนะครับ อ้าวสำหรับ Vigo คันนี้นะฮะ จบเรียบร้อยนะครับแล้วก็อีก สองคันนะฮะก็น่าจะเสร็จภายในวันนี้นะครับ ก็ งานซ่อมบำรุง Toyota นะครับก็จะมีเข้ามาเป็นประจำนะครับเพราะว่า ด้วยอายุของรถนะครับก็ต้องถึงระยะเวลา สมควรนะที่ต้องซ่อมดูแลบำรุงรักษานะครับพวกหัวฉีดนะพวกเครื่องยนต์นะครับ รถรุ่นนี้ก็ตั้งแต่ปีศูนย์สี่ขึ้นมานะจนถึง ปัจจุบันนะ แล้วรถก็มีจำนวนเยอะนะครับ ก็ถึงเวลาสมควรที่ต้องซ่อมบำรุงกันนะฮะ ก็มาหลากหลายอาการนะครับบางคันก็มาไฟโชว์นะบางคันก็มาดับเองนะแต่ว่าไฟไม่เด้งไม่โชว์อะไรเลยนะแต่ทำไมถึงดับเองนะครับ ก็มาตรวจเช็คหน้างานกันได้นะครับ อันนี้เราจะมีเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบให้นะครับ ส่วนคันนี้ จะมีอีกนิดนึงนะคือเรื่องช่วงล่างนะครับ เอฟ ซี น่าจะไปเปลี่ยนยางมานะครับเขาบอกว่า เวลายูเทิร์นแล้วทำไมมันมีเสียงดังนะน่าจะเป็น ยางที่ใส่มาน่าจะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าเดิมนะมันเลย ทำให้ไปเสียดสีกับ ตัวถังรถนะครับ นะอันเนี้ย ต้องดูนะอาจจะได้ลอง spacer นะครับออกมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันห่างจากจาก วงเลี้ยวนะเพื่อจะได้ไม่เสียดสีกับตัวถังรถนะครับ เดี๋ยวดูให้อีกทีนึงนะสำหรับคันนี้นะครับ ส่วนงานซ่อมบำรุงพวกเครื่องยนต์นะจบเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นตามคลิปเลยนะคือหนึ่ง ล้างไอ้ถังน้ำมันเลย โคตรสกปรกสกปรกทุกคันนะถ้ามีเวลานะมานะเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับต้องมีเวลาจริงๆนะครับ จอดได้นะฮะ ถ้ารีบไม่ต้องมานะทำไม่จบ <laughs> แจ้งก่อนนะครับแบบมาอ่าถ้าจะมาแบบนัดคิวไว้โอเคได้อย่างนั้นนะฮะหรือถ้ามีเวลาก็มาจอดไว้เลยจะทำตามคิวไปนะครับ จบเรียบร้อยนะครับสำหรับ งานซ่อมบำรุง ลืมไปบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วย น้ำมันเชื้อเพลิงบ้านเรานะมันอาจจะไม่ ได้ดีนะเท่าที่ควรนะ หลักๆเลยกรองโซล่าเปลี่ยนบ่อยๆหมื่นโลเปลี่ยนไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดายตังค์นะเปลี่ยนไปเลยไม่ต้องเสียดายนะ ลูกไม่กี่ร้อยนะครับ เป็นการบอกกล่าวนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่ ทักทายมาแล้วก็ บางท่านนะแวะเวียนมานะครับมาหานะครับมาคุยนะบางคนก็บางท่านก็โทรมาทักทายนะครับก็ขอบคุณนะ บางครั้งเราอาจจะไม่มีเวลารับสายนะครับอย่างเช่นงานมันเยอะนะก็เลย บางทีติดมืออยู่ผมจะไม่รับจริงเลยเคยเคยเคยเจอปัญหานะก็คือกำลังทำทำอยู่แล้วไปรับสายกลับมาก็ลืมประกอบบางครั้ง <laughs> ต้องรื้อออกใหม่อีก <laughs> อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับ สำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ